หลายคนคงร้องกันได้นะฮะ ช่วยกันร้องนะครับผม เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียง ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งถึงกันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ครั้นที่เลยลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นที่ยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าเธอได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยได้รับฟัง ว่าฉันนั้นคิดถึง ขอเสียงคนรัก AF5 หน่อยได้ไหมฮะ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพราะเธอ มาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ขอบคุณครับ คิดถึงนะ
คิดถึงครับ
คิดถึงมากๆ
อย่าร้องไห้สิเราจะนะคิดถึงจริงฮะเพราะว่า หลังจากออกจากบ้านเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่า เจอกันตั้งแต่ Journey of Love
เออ Journey of Love เหมือนแบบพอหมด Journey ปุ๊บเหมือน
เหมือนแบบว่า
ห่างๆกันไป
บ้านแตกสาแหรกขาดอะไรอย่างนั้นเลย
<laughs>
ผมว่าไม่ได้เจอจริงๆฮะจะนัดเจอกันก็
น้อยมากครับ
อ๋อน้องคนนี้มีงานคนนี้มีงานจะไม่พร้อมกันนะฮะก็จะมีโอกาสได้อ่ะวันนี้ได้ไปเจอน้องคนนี้เจอน้องคนนี้ก็
ใช่
ฮะ
ล่าสุดก็ทำดีพอดูนี่แหละที่ทำให้พวกเรากลับมา
เรียกได้ว่า
เจอกันใช้เวลาด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกเรานะฮะแต่ว่า ช่วงเวลาของเราเนี่ยก็ต้องมีทุกๆคนด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผม
เพราะว่า ผมดีใจฮะน้องนัทนะครับที่วันนี้มาเห็นแล้วก็ยังเห็นความเหนียวแน่นของอะไรพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่รักน้องนัททิวนะฮะก็อยากให้ทุกคนนะสนับสนุนน้องนัททิวตลอดไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเขาเสมอนะฮะ
ขอบคุณครับ โอ้โหขอบคุณพี่กีด้วย
เพราะว่าตอนนี้น้องเขาก็ ผมเชื่อมั่นในตัวน้องเขาว่าน้องเขาเป็นคนที่ มีความฝันและไม่เคยทิ้งความฝันนะฮะฝันแรกของเขาอยากเป็นนักร้องเนี่ยเขาได้แล้วนะฮะ เป็นนักแสดงเป็นพระเอกช่อง7เขาก็ได้แล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
แต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับ เขากำลังอยากเป็นนักเพาะกายอยู่ครับ
ไป
อันนี้ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
ช่วยสนับสนุนน้องก็เลยนะครับ
ไม่เขาเรียกว่าคือเห็นพี่กีอะดูแบบ
ฮะ
smart ดูแบบโหแบบว่า
แล้วตอนนี้เป็นไง
<laughs>
ช่วงนี้ดีขึ้นช่วงนี้
ยังดีขึ้นดีขึ้น
ไอตอนทำดีพอดูนั่นไออ้วนที่ไหนไม่รู้เนี่ย
อ๋อ <laughs> นะนั่งมานี่แบบเอ๊ะแท็บไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เฮ้ยกลับมาบ้านนั่งดูทีวีตกใจเอ้ยนั่นใครวะ
แบบพี่คือพี่ก็มีช่วงเวลาที่เหมือนเลยไปทางฝั่งมากอะของนัทก็มีช่วงเวลาที่เลยไปทางฝั่งน้อยไป
อ๋อน้อยไป
เออผอมไป
คือผอมไปนะฮะ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็เลยแบบจะเพิ่มไง
ฮะ
จะได้ smart นิดนึง
ผมเชียร์เขาไปโอลิมปิกปีหน้านะครับ
ไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ
อย่าลืมถือไปตอนเขาไปโอลิมปิกด้วยนะ
<laughs> ไม่เอาอยู่ร้องเพลงดีกว่า
เอาอยู่ร้องเพลงนะ
อยู่ร้องเพลงดีกว่าเดี๋ยว
โอเค
จะมีจับรางวัลหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
เอาจับไปแล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่จับกันเองนะจับแบบจับแจกอะจับแจก
น้องนัททิวเขาอยากแจกให้พี่แฟนคลับโอเคไหมครับ
มีใช่ไหมหรือยังไง
<laughs>
อันนี้คือให้หรือว่าอะไรให้ มาในช่วงจับแจกพอดีงง
เป็นรางวัลใหญ่นะครับจากผู้จัด โอเคครับ ช่วงนี้น้องนัททิวนะขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดนะครับ
เปลี่ยนชุดนะครับอันนี้
ไม่ต้องตามไปดูนะ
ถึงแม้เราจะเย็นใจแต่บางทีกายก็ร้อนนิดนึงเหมือนกัน
อะไรนะฮะ รางวัลจากผู้จัดของเรานะครับ หลายคนนะฮะ กี่รางวัลครับ ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ